สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม NIGHT TRAIN TH ครับ แหม ก็อาวุธนะครับ ที่ผมถืออยู่เนี่ย คือเทพมากนะ บอกเลยว่าเป็น Area Damage นะครับ อืม ผมชอบนะอันนี้สุดแล้ว คือถ้าเป็นคนเนี่ย คือผมเนี่ยเป็นสามัญชนนะ ผมนี่รวยแน่นอนนะ บอกไว้เลย เล่นเกมมาหนึ่งปีแล้วนะครับ ก็ทำช่องมาหนึ่งปีแล้วก็มีผู้ติดตามน้อยอยู่เลยนะครับ ยังไม่ถึงร้อยนั่นเองเนาะ ถ้าเป็น Gamer iOS ที เอส นะ ก็มีผู้ติดตามถึงหลักพพันกว่าคนนะครับ อืม ผมว่าน่าจะสบายใจแล้วล่ะนะครับ ก็เพชรนะครับ ก็พันสองเกือบพันสามแล้วนะครับ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ ไปดูกันเลย นี่ครับ อัน อันสองอันนี้ก็ผมได้ไปแล้วนะครับ ก็ย้อนกลับไปดูได้แต่ที่ผมจะเอาอันนี้คือนี่ครับ อันนี้มีสามสิบห้าชิ้นส่วนนะครับ อันนี้ไม่ต้องแปลกใจครับ อันนี้มันคือ มันคือตามเวลาที่มันจะรีเซ็ตนั่นเองนะครับ เวลาที่มีเวลาจำกัดนะ ระยะเวลาก็จะต่างกันไปนั่นแหละครับ อืม ประมาณนี้นะครับ อ่าฮะ ก็กดเข้ามาแล้วนะครับ ก็มีให้เลือกครับ อ่า เลือกไปเลยเนาะ เลือกอันไหนดีเนาะ อ่า ถ้าเรากดเนี่ยมันจะปรับราคาขึ้นนะครับ โอ้ ได้สิบนะครับ ผมกดไปก็ โอ้ ได้สิบห้านะครับ ผม มันก็จะปรับราคาขึ้น โอ้ ได้ วี ไอ พี <laughs> โอ้ ได้ยี่สิบนะครับ อืม ทำไงต่อเนาะ เอ่อ อะไรเอ่ย ผมขอคิดก่อน อ่ะ กดเพ <laughs> ได้เหรียญสี่สิบ ก็วิธีกดนะครับ กดรีเซ็ตเลยนะ ก็มีทุกคลิปแหละ เออ มีทุกอย่างเลยฮะ อ้าว กดที่ไม่ต้องการที่เอามาใช้นะ ก็กดไปครับผม มันก็จะสุ่มนะครับ กดไป โอ้ ได้สิบห้านะครับ กดนี้ก็ได้ห้านั่นเอง ได้เหรียญห้าสิบ <laughs> วี ไอ พี อีกด้วย อืม สิบห้านะครับ กดรีเซ็ตอีกนะครับ เพื่อ ไม่กลัวครับ ผมรวยครับ ผมมีเพชรเยอะ ไม่กลัวนะ อ่า กด กดตรงนี้ครับ อ่า โอ้โห ได้สามสิบห้าครับผม แล้วกดนี้อ่ะ โอ้ ได้สี่สิบเหรียญ โอ้ ได้ วี ไอ พี ด้วย เวรกรรม อ่า ได้สิบนะครับ อ่า อย่าลืมนะครับ เราต้องมีเพชรเยอะๆนะครับ ผมที่ผมบอกไปนะฮะ อ่าเพชรผมเหลือ อ๋อ ได้สิบนะครับ เพชรผมเหลือ <laughs> มีไม่เยอะแล้วฮะ ดูสิจะรอดไหมนะ อืม มัวๆไปเลยครับผมนะ โอ้ย ได้กากมาห้าชิ้นครับผม กด reset นะ อ่า แล้วก็มันก็จะส่งให้นะครับ ก็กดกดนี้ โอ้ ได้เหรียญสี่สิบ โอ้ สามสิบห้า โอ้ ดีดีดี แล้วถ้าผมกดอันเนี้ยไปได้ วี ไอ พี แล้วกดนี้ได้สอง อ่า กด reset นะครับ ข้อมูลอาจจะผิดพลาดหน่อยต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ได้หลับไม่นอนนะครับผมนะ กดไป โอ้ ได้สี่สิบเหรียญ โอ้ ยี่สิบ โอ้โห ขอบคุณครับ เนี่ยได้มาแล้วนะครับ อ่าฮะ โอ้ย ครบดี แล้วก็กดครับเลย เย่ เราก็ได้แล้ว เซตนี้ก็ป้องกันพิษ เลือดไหล หรือ แล้วก็ไฟ ไฟไหม้ หรือ เฮ้ย แล้วแต่จะเรียกนะ อืม ผมเล่นทุกวันแหละ อืม ก็อย่าลืมนะครับ ทุกคลิปนะครับ ผมที่ผมบอกไป เก็บเพชรเยอะๆครับ เพราะว่าเราจะได้มีอาวุธใหม่เข้ามานะครับ ก็ทำครบแล้วเนาะ อ่ะครับผม ผมก็เป็นสามัญชนคนธรรมดาครับ ที่ผมเล่นเกมเก่งนะ <laughs> ทำช่องมาหนึ่งปีก็ยังไม่มีผู้ติดตามหลักร้อยเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ไปติดตามช่อง NIGHT TRAIN TH นะครับ บน YouTube Channel นะครับ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของผมได้นะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอใหม่ตอนหน้าครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ จี